อาตอนเราก็สู่ freeform นะคะของทอล์ก-กะ-เทยส์สอเสือกลันนะคะ วันนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างหลานชายกับหลานสาวใน GMMTV ของคุณยายนะคะ กับ สามสิบ วินาทีทอง GMMTV Rookie Edition เราเล่นกันมาหลายรอบ
ค่ะ
ส่วนมากจะเล่นกันเอง วันนี้เลยชวนหลานชายหลานสาวมาแข่งกัน วันนี้วันนี้สาวๆ มีความมั่นใจอย่างไรบ้างในเรื่องเกมวันนี้
ก็จริงๆเราก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เล่นเกม แต่ว่าเราจะไม่ให้น้องเราได้เหนื่อยเลยให้มาแค่ยืนสวยๆแล้วรับเงินกลับบ้าน
เออ เออ เป็นไงฝ่ายหญิงเรารู้สึกกังวลไหม
ว่ายังไงครับคุณจุง
จริงบอกเลยอย่าให้มีเกมใช้สมองนะ
เพราะว่า
ทำไม
ไม่มี
ไม่ได้สิ เราต้องข่มเขา
อ๋อ
เราต้องชนะ
อ๋อ
วันนี้ทีมที่ชนะทั้งทีมจะได้รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทไว้แบ่งกัน อ่ะสามสิบวินาทีทองนะคะเล่นกันหลายทีแล้วนะคะคุณยายจะบอกโจทย์นะคะแต่ละทีมก็ส่งตัวแทนออกมามีเวลาสามสิบวินาทีในการผลัดกันตอบนะคะถ้าเกิดหมดเวลาสามสิบวินาทีกดกระดิ่งกิ้งคนไหนตอบไม่ทันคนนั้นแพ้ออกจากการแข่งขันไปแล้วก็ทีมนั้นก็ส่งตัวแทนออกมาแข่งใหม่ทีมไหนทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นคู่แข่งปิ๋วออกหมดทั้งทีมได้รับไปเลย
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท อ่ะเพราะฉะนั้นเข้าสู่การแข่งขันของเราเลยนะคะสามสิบวินาทีทอง โจทย์แรกเลยดีกว่าข้อแรก คนเรามักจะเอาอะไรใส่ไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เออ
เดาไหมง่ายนะเนี่ย
ใครเป็นเจ้าพ่อกึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จ
กูไปกูไป
เฮ้ย
เออมาเลยฝั่งซ้ายส่งจง
มา ไป
ฝั่งพริกขิงมา คนเรามักจะใส่อะไรลงไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่
อย่างแรกต้องใส่ใจครับถึงจะอร่อย
นี่ ถ้าตอบอันนี้มาไม่ให้ผ่านนะคะ ให้ตอบใหม่นะคะให้ตอบใหม่นะคะเอาฝ่ายใจก็ส่งมาก่อนนะว่าใครจะตอบก่อนนะ
โอเคครับ อ่า
คนเรามักจะใส่อะไรลงไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมแล้วไปค่ะ
ไข่ครับ
ไข่ค่ะ
น้ำร้อนค่ะ
น้ำร้อนใช่ค่ะ
หมูสับครับ
หมูสับได้สิคะ
ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสได้ค่ะ
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกได้ค่ะ
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นดีค่ะ
กุ้งแม่น้ำครับ
กุ้งแม่น้ำเลย
ผักค่ะ
ผักถูกต้องค่ะผักทุกชนิดเลยค่ะ
ผักทุกชนิดเหรอถั่วครับ
ถั่วค่ะ บะหมี่
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลเออ
น้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้มสายชูค่ะ
พริกป่นค่ะ
พริกป่นค่ะ
น้ำน้ำปลาครับ
น้ำปลาค่ะ
พริกสดค่ะ
พริกสดค่ะ
อ่าพริกพริกเก่า
พริกเก่าไม่ได้ค่ะ
พริกแห้งพริกแห้ง
พริกแห้งค่ะ
มะนาวค่ะ
มะนาวค่ะ
ไอ้จุงสู้เขา
เออ
ถือว่าทำได้ดีแต่ว่ามันแหม่มันไม่ทันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกพี่ขิงชนะไป พี่ขิงยืนยืนต่อยืนต่อจุงตกรอบไปแล้วนะ
ครับ
ข้อที่สองดีกว่าจงบอกวิธีปฏิเสธคนมายืมเงินค่ะ
อุ้ย
โอ้ยผมไม่ใช่ผมแล้วล่ะผมปฏิเสธคนไม่เป็นอ่ะ
ปฏิเสธไปเลยด้วยสาเหตุอะไรก็ได้
เหมือนฝ่ายหญิงเขาฝ่ายหญิงเขาพร้อมแล้วนะ
ไอ้ภูวินไปอายุเท่ากัน
ภูวินตั้งศักดิ์ยืนนะ
เฮ้ยมันยาก
ยากอ่ะยากมากเลย
เราจะบอกเขาไปอย่างไรว่า
แล้วเมื่อกี้คือปฏิเสธพวกพี่ไม่ได้ด้วยแล้วจะให้ไปปฏิเสธคนอื่นยังไง
ไปมาใหม่จะได้เริ่มก่อนนะคะสามสิบวินาทีวิธีปฏิเสธคนมายืมเงินพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ไม่
ไม่
อ่านไม่ตอบ
อ่านไม่ตอบดีค่ะ
หนี
หนี
ไม่อ่านแชท
ไม่อ่านเลย
เปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์
บอกว่าแป๊บ
บอกว่า
หายไปเลย
เออเออเออ
ไม่มีตังค์
เออบอกไม่มีตังค์เหมือนกัน
บอกว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ได้ซ้ำซ้ำ
สามสามสาม
โอนเงินให้แม่หมดแล้ว
โอนเงินให้แม่หมดแล้ว
เธอสองพันที่เดินที่แล้วเธอยังไม่คืน
เธอยังไม่คืนเลย
แอปธนาคารล่ม
แอปธนาคารล่ม
เออไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศ
ไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสด
ไม่มีบัตรเครดิต
พอดีเลยพอดีนะเพราะฉะนั้นฝ่ายชายภูวินอยู่ต่อ ข้อถัดมาข้อถัดมา ให้บอกตัวการ์ตูนที่เป็นสัตว์
อุ้ยโอ้ยได้ได้
แมว
กูดูไม่มีอะไรเลยในหัวตอนนี้
อาฝ่ายหญิงส่งใครจ๊ะน้องเลิฟมาน้องเลิฟ เลิฟเริ่มก่อนนะพร้อมแล้วไปค่ะ
พลูโต
พลูโตได้ค่ะ
ปิกาจู
ปิกาจูไม่ใช่ไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะ
กูฟี่
กูฟี่ได้ค่ะ
โดนัลด์ดัก
โดนัลด์ดักค่ะ
มิกกี้
เออ
เอ่อมินนี่
มินนี่
กาฟิล
กาฟิล
พลูโต
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอ่อหมีภู
หมีภู
หมีภูอียอ
อียอ
อะไรวะ
เร็วเร็ว เร็ว
เอ่อ พิกเลต
พิกเลต
พิกเลต จูรูรูรู ได้ไหม
บูอะไรบูอะไร
รูแคนการูในวินนี่เดอะพู
ใช้กดไปก่อนไม่ได้ไม่ได้เออแล้วมันแล้วมัน
แค่ดูเฉย
เออเมื่อกี้
ดูอะไรดูไหนงงอ่ะ ดูอะไรเอ่ย
ดีมากน้องเลิฟทำได้ดีภูวินก็ทำได้ดีแต่ช้าไปนิดนึงนะคะอ่ะฝ่ายหญิงชนะไปอีกหนึ่งรอบ ภูวินอาจจะการแข่งขันไม่ได้นะ อ่ะข้อถัดมาน้องเลิฟจะได้แข่งกับใครในโจทย์นี้นะคะจงบอกกีฬาที่เล่นเป็นทีมค่ะ
มึงดีกว่ามึงได้มึงได้เอ้ยเชื่อดิ
ส่งดังมา กีฬาที่เล่นเป็นทีมสามสิบวินาทีพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ฟุตบอล
ฟุตบอลค่ะ
เทเบิลเทนนิส
ได้ค่ะประเภทบาสเกตบอลค่ะ
ปิงปอง
ปิงปองกับเทเบิลเทนนิสมันเหมือนกันค่ะลูก
เออใช่ใช่
เทนนิส
เออเทนนิสประเภทคู่ค่ะ
คริกเก็ต
คริกเก็ตโอ้โหกีฬา
ชักเกยอร์
ชักเกยอร์เออ
เออ League of Legends
อะไรวะ
ได้มันได้มันอีสปอร์ต
อ๋ออีสปอร์ตอ่ะเอออ่ะอ่ะ
อะไรวะ
เร็วเร็ว
อะไรวะวิ่งผลัด
วิ่งผลัดดี
Valorant
คืออะไรอีกอะ
เกมเกม
ครับเกม
มันน่าเป็น e-sport
e-sport
กีฬาไงครับกีฬา
หมดเวลานี่ใช่ไหมให้ข้อนี้เอาใหม่จะไม่ได้เหรอ มันคืออีสปอร์ตไปแล้วเพราะฉะนั้นกรรมการให้ให้ไหมคะ
เพราะ
ไม่ให้
เป็นชื่อเกมไม่ได้
เออเอาเพราะฉะนั้นเสียใจกับดังด้วยเลิฟอยู่ต่อค่ะ ทีมใคร เหลืออยู่คนเดียวแล้วเหรอปอนไม่มีสิทธิ์พลาดแล้วนะอ่ะเชิญปอนมาค่ะ
เหลือตั้งสามคนแล้วนะปอน
พี่ปอนครับเงินหมื่น
สู้
เดี๋ยวจุงจุงจุงไม่ต้องกังวลนะเพราะจุงอ่ะแพ้ไปแล้ว มาข้อนี้ค่ะถ้าเลิฟชนะทีมหญิงชนะไปเลยพี่พลอยกับน้ำตาลก็คือเหมือนมายืนสวยๆได้เลย เพื่อนกันมักจะเตือนกันเรื่องอะไร
เฮ้ยเฮ้ยง่ายง่ายง่ายได้ได้ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวประชุมกันประชุมกัน
ประชุม
ไม่ก็เหมือนเวลาที่พี่เตือนผมบ้างฮะ
เออ
เออ ถ้าเขาปรึกษากันขนาดนี้แล้วเขายังแพ้อีกอะ
อันนี้ต้องพิจารณาตัวเอง เพราะว่านี่เลิฟหันมาปรึกษาเหมือนกันนี่บอกไม่ต้องเลิฟเพราะว่าเดี๋ยวเราแพ้ไปก่อนเพราะว่าถ้าเขาแพ้อย่างเดียวมันเกมไม่หนุก อายแทนนึกออกปะ
อยากเล่นอ่ะพร้อมแล้วนะปอนเริ่มก่อนนะเพื่อนกันมักจะเตือนกันเรื่องพร้อมแล้วไปค่ะ
ใครเริ่ม
วางตัวดีๆหน่อย
วางตัวดีๆหน่อย
กินเยอะๆนะ
เออ
อย่าลืมเก็บจานนะ
เออเรื่องความสกปรก
ไปแก้ F ด้วย
เออเรื่องเรียนเรื่องเรียน
มาหนังสือกัน
เออมาทบทวนการสอบ
อย่าลืมดูตารางเรียน
เออเดี๋ยวงงเออ
ชิบเออเออ เออเออเอออย่าลืมแปรงสีฟันนะ
เออเออเวลาไปเที่ยวเร็ว
เออไปค่ายไหม
ไปค่ายไหมคืออะไร
ชวนไงไปค่ายด้วยกัน
ไม่ใช่เตือนไม่ใช่เตือน
เตือน
หมดเวลา
มั่วๆเลยนะ
รักนะแต่ว่าเตือนเพื่อนว่าไปค่ายไหม อ่าไม่เป็นไรถือว่าทำได้ดีมาถึงสองข้อแล้วนะคะอ่ะน้องน้องเลิฟออกจากการแข่งขัน น้ำตาลกับพี่พลอยน้ำตาลกับพี่พลอยข้อนี้ถ้าเกิดว่าเธอเอาชนะเขาได้เธอรับไปเลยหนึ่งหมื่นบอกโจทย์แล้วก็คิดมานะว่าใครควรจะมาแข่งในข้อนี้กับพี่ปอนนะคะ คนเรามักจะชอบทำอะไรระหว่างนั่งอุจจาระไปด้วย
โอ้ยดีเลย
อยากตอบไหม เขาจะรู้เลยนะ
เราอย่าไปคิดแบบนั้นสิ
ตอบอะไรก็ได้ยกเว้นตัก อ่ะส่งใครดีคะ พี่พลอยมา ทำไมส่งพี่พลอยมาคะ
เขาชอบทำระหว่างเป็นกิจกรรมที่ทำบ่อยที่สุดในกลุ่ม
พี่พลอยไส้รั่วค่ะพี่พลอยเป็นคนไส้รั่วอ่าพี่พลอยได้เริ่มก่อนนะคนเรามักจะทำอะไรไปด้วยระหว่างนั่งส้วมพร้อมแล้วไปค่ะ
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์
ร้องเพลง
ร้องเพลงฟังเพลง
แต่งเพลงได้
แต่งเพลงเออ ได้เพลงอะไรออกมาวะ
ถักเปีย
ถักเปีย
ดูการ์ตูน
ดูการ์ตูนค่ะ
เซลฟี่
เซลฟี่ เราเซลฟี่ตอนนี้ทำไมลูก
เขียนเขียนเขียนกำแพง
เออเขียนกำแพงโอ้โห
เคยเคยทำ
ตด
ตด
ตดอามัน
ตดแล้วต้องมีอะไร
อา
ตดต้องมีอะไร
ตดแล้วมีขี้ออกมา
ขี้ไปแล้วไม่ได้ระหว่างขี้
เอ อไม่
หมดแล้ว
ไม่ไม่ออกอ่ะเดี๋ยวนะ มันเหมือนมันอยู่มันจะออกมาเลย
ออกจากอีกรูอ่ะ ฉี่ไง
ฉี่ไง
เจอตดก็ไปเป็นไงล่ะ
เจอตดเข้าไปนี่ไปต่อให้เป็นเลย
ยายยายยายแต่เอาจริงสงสารน้องคนหนึ่ง
อะไร ทำไมอ่ะ
เขายังเครียดอยู่เลยหนูอยากจะแบบเหลือคำถามที่เหลือเดี๋ยวหนูออกไปเล่นกับเขาแล้วให้
มีมีอ่ะ อ่ะอ่ะใดๆก็ตามฝ่ายหญิงชนะไปก่อนแล้วนะ
เก่งมากเก่งมาก
อ่ะจุงออกมาซิจุงกับน้ำตาลออกมาซิเออ
เออแค่น้ำตาเนี่ย
ไหนเจอหน่อย
ความหวังหมู่บ้าน
ศึกแห่งศักดิ์ศรีไปเลยศึกแห่ง
โอ้
เออ
ศักดิ์ศรีไปเลยอ้าว คนเรานะ
อ่า
มักจะให้ของขวัญอะไรกับแฟนในวันครบรอบอ่า
อันนี้ถนัด
นี่ถูกต้องพร้อม
ได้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  เอ้ย
เตรียมตัว ไปค่ะ
เสื้อคู่ครับ
เสื้อคู่ว้ายสบายจัง
นาฬิกา
เฮ้ย
แหวนครับ
แหวน
เข็มขัดค่ะ
เข็มขัดค่ะ
ข้อมือครับ
สร้อยข้อมือค่ะ
สร้อยคอค่ะ
สร้อยคอค่ะ
เอ่อ รองเท้าครับ
ให้รองเท้าค่ะ
รองเท้ารองเท้าคู่เห็นรองเท้าคู่เออ
เออรองเท้าคู่อ่ะได้
แว่นตาค่ะ
แว่นตา วันเนี่ยทำไมจะให้แว่นตาวันครบรอบวะ
เอ่อกระเป๋าตังครับ
กระเป๋าตังค่ะ
ครับ
กระเป๋าตัง
กระเป๋าอะไรก็ตอบอะไรคะ
เสื้อคู่
กระเป๋าไปแล้วไปแล้ว
ต้มหูเออเฮ้ย
หมดเวลาเอ้าน้ำตาลแพ้ว่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไม่ทำตามไม่เป็นไรนะครับ
โอ๊ยฉันยอมให้เธอหรอกเห็นแบบหน้าเสียอยู่ตรงนั้นก็แบบสงสาร
ไม่เป็นไร อืม
ชนะชนะคิดไม่ออกจริง
เออ
ไปท้าเขาแท้ๆเลยนะ
จะได้ได้ airtime ไงปากดีไว้ก่อนแล้วก็แพ้ทีหลังใช่ไหมล่ะ
อาจุงชนะไปในข้อนี้ในเกม rematch เพราะฉะนั้นศึกแห่งศักดิ์ศรี GMMTV Rookie Edition วันนี้นะคะฝ่ายหญิงหลานสาวชนะไปรับเงินหนึ่งหมื่นบาท เย้ อ่ะตอนนี้เรามีอะไรให้แฟนๆติดตามหรืออยากให้เข้ามาพูดคุยเอิกอักกับเราทางไหนได้บ้างบอกได้เลยพี่ขิงก่อนเลยลูก
หนูค่ะก็ใน Instagram ของหนูเลยค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ที่แบบว่ารอถ่ายอยู่เรื่อง
แล้ว
Home School ค่ะ
นี่ พี่พลอยแล้วกันลูก
ค่ะ ของพลอยก็ติดตามผลงานได้ใน Instagram เหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องที่กำลังจะ on air ก็จะมี Return Man ค่ะ
นี่อ่ะเราติดตามพี่พลอยด้วยนะคะ เลิฟแล้วลูก
ค่ะ ซีรีส์ปีนี้ก็มี Home School แล้วก็เอ่อมี Channel YouTube ค่ะ เลิฟลักค่ะ แล้วก็ฝาก ทเวนตี้ ทเวนตี้ ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะน้ำตาลนะคะก็ที่กำลัง on air อยู่นะคะโดนวันที่รักค่ะแล้วก็ ยู เอ็ม จี รักแรกหายไปได้ใครมาวะค่ะฝากด้วยค่ะ
เออพี่ดังล่ะพี่ดังล่ะ
ครับผมก็ฝาก Instagram กับ Twitter ด้วยครับผมก็ดัง ณัฎฐ์ฐชัยนะครับ แล้วก็ฝากแล้วแต่ดาวด้วยนะครับผมที่เพิ่งจบไปสามารถดู rerun ได้ที่ YouTube กับวิวนะครับ
เอ อ
เล่นคู่กับคนนี้เลย
ครับผมนอกจากนั้นนะครับก็มีขั้วฟ้าของผมนะครับ
นี่
ใช่
ที่พวกเราก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเพลงคู่นะครับเพลงที่เป็น
เออ
cover กันนะครับ ก็ My Style Light นะครับ ก็สามารถ stream ได้ครับผม แล้วก็ปลายปีนี้ก็มี
นี่
Warp Effect นะครับผมฝากด้วยครับ
เออ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการคู่ของเราสองคนนะครับนั่นก็คือ
Little Big World with ปอนภูวินนะครับ
ก็ใครอยากติดตามใครอยากอะไรก็สามารถตาม ไอ จี กับ Twitter ของเราสองคนได้นะครับของผมเป็นภูวินแทง
ครับ ครับผมเป็นพี่พีนราวิทย์ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ยินดีกับทีมหลานสาวอีกครั้งหนึ่ง
เย้
แล้วก็ฝากติดตามความน่ารักความสามารถของน้องๆใน GMMTV ของเรานะคะ ทั้งละครทั้งรายการทั้งซีรีส์รวมถึงเพลงต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณปอนภูวิน จุง ดัง น้ำตาล เลิฟพี่พลอย และพี่ขิงครั้งหนึ่ง thank you มากเลย